ดิฉันนางสาวเมขลา ภาลิบุตร รายงานข่าวจากตลาดวังยาว ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์และการตลาด เห็นพ้องกับกลุ่มลูกค้า แนะตลาดวังยาว หากอยากอยู่รอด ควรปรับตัวและโปรโมตตลาดให้เป็นที่รู้จักมากกว่านี้ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นางริศรา สิริพรหมโชติ เจ้าของตลาดเผยว่า เนื่องจากตลาดวังยาวขาดเงินทุนหมุนเวียน ทำให้ไม่สามารถปรับปรุงตลาดได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้การขยายตลาดนั้นเป็นไปด้วยความล่าช้า
ทางด้านผู้เชี่ยวชาญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อารีรัตน์ ปานศุภวัฒน์ อาจารย์ญาดา สามารถ และรองศาสตราจารย์ ดร.สุวรรณ เอี่ยมวิจารณ์ ได้ให้คำแนะนำด้านกลยุทธ์ต่อตลาดวังยาว อาจารย์ญาดา สามารถ ได้กล่าวไว้ว่าการจัดกิจกรรมหรืออีเวนต์เป็นระยะๆ ถือเป็นกลยุทธ์สำคัญในการดึงดูดความสนใจของผู้ชม ส่วนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อารีรัตน์ ปานศุภวัฒน์ ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่ามีความเห็นสอดคล้องกับอาจารย์ญาดา แต่เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีกลยุทธ์ที่สามารถดึงดูดซัพพลายเออร์หรือผู้ขายให้เข้าร่วมได้มากขึ้น เพื่อให้ตลาดมีร้านค้าเต็มพื้นที่ ซึ่งจะช่วยสร้างบรรยากาศที่คึกคักและดึงดูดลูกค้าได้ และรองศาสตราจารย์ ดร.สุบรรณ เอี่ยมวิจารณ์ ได้ให้คำแนะนำว่าตลาดวังยาวควรใช้กลยุทธ์ Me Too ในฐานะที่เป็น Follower คือการทำตามอีกตลาดหนึ่ง โดยการนำแนวทางหรือกลยุทธ์ที่ตลาดอื่นใช้และประสบความสำเร็จมาปรับใช้ให้เหมาะสม แม่ค้ารายหนึ่งในตลาดวังยาว ได้แสดงความคิดเห็นต่อตลาดวังยาว
อยากให้ผู้บริหารเกี่ยวกับตลาดวังยาว ออกมาดูความเคลื่อนไหวมาจัดแจงระบบตลาดใหม่หน่อยค่ะ เพราะว่าตลาดคำว่าตลาดต้องมีแม่ค้าอยู่หน้าตลาดไม่ใช่อยู่หลังตลาด ให้ผู้บริหารออกมาดูด้วยนะคะ
และลูกค้าบางส่วนได้เสนอถึงสิ่งที่อยากให้ตลาดได้ปรับปรุง คืออยากให้มีร้านค้ามากกว่านี้ และควรจัดกิจกรรมอีเวนต์ให้บ่อยขึ้น เพื่อเป็นแรงจูงใจในการมาเดินตลาดวังยาว
เราคิดว่าตลาดวังยาวควรมีอะไรปรับปรุงบ้างไหมคะ
ส่วนตัวก็คิดว่าน่า ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วครับก็อาจจะเพิ่มเติมในห้องน้ำที่มากขึ้นเพื่อรองรับคนแล้วก็หรือว่าอาจจะเพิ่ม พ่อค้าแม่ค้ามาขายเพราะว่าค่อนข้างที่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับผมก็เช่นกันครับเรื่องห้องน้ำแล้วก็เรื่องการ เดินทางไปในตลาดครับอาจจะ ทางอาจจะน้อยนิดนึงครับก็เลยอาจจะไปยากครับก็เลยได้อ้อมเดี๋ยวให้มีทางเพิ่มขึ้นครับผม
ดิฉันนางสาวเมขลา ผาลิบุตร CDMI NEWS รายงาน